เกิดปัญหาหยังครับพี่น้อง ณ ตอนนี้นะครับ ผู้จัดการบอสผู้หญิงนะครับ ได้ออกมาโพสต์ข้อความนะครับ ว่ามันมีคลิปหยังที่เพิ่นลงไปนะครับ เพิ่นบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่คนดราม่าเยอะ ด่าจนนิลุยปิดคอมเมนต์ ต่างคนต่างโพสต์ไปต่างๆ นานา ว่าบอสผู้หญิงเนี่ยเอาลูกมาหากินบ้าง เอามาเรียกร้องความสนใจบ้าง แกล้งทำดีเรียกคะแนนบ้าง บางคนก็ว่าคือบ่ให้เลี้ยงอยู่หลังเวที เอาขึ้นมาหยัง คนเลี้ยงมีแต่น้องบ่ยอมอยู่ ฮ้องไห้อยากขึ้นบนเวทีกับแม่ น้องมาก็จะขึ้นเวทีตลอด แต่ก่อนก็บ่เคยมีปัญหาดอก แต่ตอนนี้ทำอะไรก็ผิด ข้อยถามแหน่ ขนาดข้อยบ่แม่นผู้หญิง ข้อยบ่เคยมีลูกยังเข้าใจคำว่าแม่กับลูกอยู่ นางบ่ได้เพิ่งทำ แต่นางทำมาตลอด ตั้งแต่อุ้มท้องขึ้นบนเวทีจนคลอด ถามแหน่ว่าถ้าเป็นพวกเจ้าสิมีความอดทนได้เหมือนนางบ่ ตั้งแต่ยังบ่เกิดเรื่องก็ว่านางอดทนมาก โมเมนต์ลูกกับแม่บนเวทีน่ารัก คุณแม่ลูกสองหุ่นดีน่ารัก พอเกิดเรื่องมาเฮ็ดหยังก็ผิดเบิด ก้าวขาออกจากบ้านก็ผิดแล้ว นี่ล่ะเนาะเขาว่า มนุษย์ขี้เหม็น เห็นไผล้มก็เหยียบทันที เห็นความสำเร็จก็ยินดี แต่ในใจก็แอบอิจฉา บ่มีไผที่เป็นแม่แล้วบ่รักลูกหรอก เขาฮักลูกแพงลูกปานหน่วยตาพุ้นละ และเขาก็ทำงานหาเลี้ยงลูกเขาได้อย่างดี ส่วนคนที่ดราม่ามาด่านาง ชีวิตเคยทำได้เหมือนนางบ่ หรือครอบครัวมีปัญหาแล้วบ่เคยได้ความอบอุ่น หยุดเถอะค่ะ อย่ามาดราม่าฮอดลูกเขา อันไหนบ่ชอบก็เลื่อนผ่าน ฉันรักนาริตะโตเกียวมาก เหมือนลูกของฉันเอง อะไรควรหยุด คือหยุดได้แล้วค่ะ แล้วก็เซฟแพรวพราวนาริตะแอทโตเกียว อย่างที่มุมมองของคนนะครับ บอกแล้วว่ามันนานาจิตตัง สิบังคับคนอื่นให้คิดอย่างเฮา หรือว่ามุมมองตามที่เฮาต้องการ มันเป็นไปบ่ได้ครับ หลายมุมมองนะครับ ผมสิบอกเลยว่า บางเทื่อเด้อ มันก็บ่แม่นสิ่งที่สมควรที่ต้องขึ้นเวที เด็กน้อยนะครับ ถึงเวลากลางคืนก็ให้เขานอน เด็กน้อยมันสมควรพักผ่อนเวลากลางคืน บางเทื่อก็บ่ได้อยากให้เอาไปดอกครับ หรือว่าเอาไปแล้ว ถามว่า เพื่ออิหยังเนาะครับเนาะ บ่ได้ฮู้นำดอกครับ อันนี้แล้วแต่ความคิดไผมันเด้อ หรือว่าเพิ่นเอาขึ้นไปแล้ว ก็พอสิได้ให้เห็นความสงสารบ่ หรือว่าบางคนก็เอาทิปไปให้ด้านหน้าเวที ถามว่าฮักลูกจำเป็นต้องเอาขึ้นเวทีบ่ นะครับ ด้วยความที่เด็กน้อยอายุยังน้อย เอาไปเฮ็ดหยังเป็นบ่ นะครับ ในการแสดงก็มีอยู่บ่ ซึ่งมันต่างกันเด้ครับ กับคำว่าอุ้มท้องหรือบ่อุ้มท้อง ถ้าอุ้มท้อง เมื่อมันรับงานมาแล้ว เมื่อมันจำเป็นต้องขึ้น มันก็ขึ้นครับ แต่ว่าถ้ามันท้องใหญ่แล้ว มันก็บ่ได้สมควรที่ต้องขึ้นดอกครับ ก็เข้าใจว่าบางเทื่อนั่น เฮ็ดงาน เฮ็ดงาน เฮาก็ต้องเบิ่งตัวเจ้าของนำเด้ครับ ว่าสภาพตัวเจ้าของไหวหรือบ่ไหว บ่แม่นว่าสิเฮ็ดสู่อย่างสู่แนวตามที่ว่าจั่งซั้นจั่งซี้ มันอยากให้คนเมตตาสงสาร มันก็เลยมองไปอีกหลายอย่างเลยครับ ผมสิบอกเลยเด้ มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย อย่าสะคิดว่าเฮ็ดแล้ว คนสิเห็นดีเห็นงามคือเฮาเบิดซุอย่าง มันบ่แม่นครับ ให้คิดดีๆ ครับ ก่อนสิเฮ็ดหยังลงไป มันก็บ่แม่นว่าท้องแล้วใหญ่อ้างป้างสิไปเล่นซุอย่างซุแนว มันก็ต้องเบิ่งความเหมาะสมนำครับ แล้วก็ลูกเฮา ความสมบูรณ์ ความแข็งแรงของลูกเฮา ก็เข้าใจว่าอยากหาเงิน หาเงินก็สิบ่ฮักตัวเจ้าของ ฮักนั่นฮักนี่แน่บ่ครับ บางเทื่อก็เกินไป เกินขอบเขตตัวเจ้าของ มันก็บ่งามดอกครับ บางคนที่ว่าเป็นหยังจั่งซุมื้อนี้จั่งดราหมอกดราม่าชุดใส่ลาว มันก็คล้ายๆ ชุดว่ายน้ำนะครับ ที่เขาเอาไป ถ้าว่าสั้นอิหยัง มันก็บ่ได้อิหยังดอกครับ มันแล้วแต่มุมมองของคนครับ อย่างที่บอกแล้ว มันคนอื่นใส่ก็บ่ผิด ซุมื้อแล้วเฮ็ดหยังก็ผิด เพราะหยัง เพราะมันมีปัญหาตั้งแต่ทีแรกแล้ว คนนี่ที่มีอคติก็มีคือเก่าครับ ผมสิบอกเลย สิไปบังคับเขาเจ้าให้ว่าเห็นดีเห็นงามนำ มันก็บ่แม่นแล้ว เพราะมันเอฟซีที่เพิ่นมัก มันเกิดปัญหาแล้วเนาะ เพิ่นก็ต้องดูแลในสิ่งที่เพิ่นอยากเบิ่ง จั่งผู้ใหญ่บ้านนี่เพิ่นก็นำเบิ่งคือเก่าครับ เพราะว่าเพิ่นว่าผู้ใหญ่บ้านเป็นคนน่าสงสาร เพิ่นก็ติดตาม อย่างบอสผู้หญิง เพิ่นมองว่าเป็นฝ่ายกระทำ เพิ่นก็บ่ติดตาม มันก็ว่า มันก็เป็นจั่งซี้แหละครับ โลกโซเชียล เฮาสิไป สิว่าจั่งใดล่ะ บังคับสู่อย่างสู่แนวของเอฟซี มันบ่ได้ครับ มันฮักไผฮักมัน มันก็เลยเป็นจั่งซี้ล่ะครับ ส่วนสิด่าหมอกดราม่าอิหยังนั่นบ่ครับ มุมมองนั่นล่ะครับ อย่างที่บอก คนฮักก็มี คนซังก็มี ไผก็ตามครับ บ่มีผู้ใดฮักเบิดดอก แม่นคุณสิร้องดีขนาดใด เฮ็ดดีขนาดใด ถ้าคนมองติดลบทีแรกแล้ว มันก็ลบคือเก่าครับ ยากสิบังคับเพิ่นให้ไปมองตาม ผมบอกเลยว่า มันบ่มีทางง่ายๆ ดอกครับ พระเอกเด้อครับ หลายๆ คนหรือว่าหลายๆ วงคณะ ขนาดเพิ่นเฮ็ดดีซุอย่างซุแนวแล้วครับ เอาผมเปรียบจั่งซี้เด้อ เอาจั่งบอย ศิริชัย ลาวก็มงแม่งของลาวจั่งซี้ ลาวเป็นคนบุคลิกเว้า เป็นคนมีมารยาทดีด้วยซ้ำนะครับ ก็ยังถืกว่าคือเก่าครับ ถ้าคนบ่มักแล้ว ผมบอกเลยว่าเฮ็ดจั่งใดก็ตาม เจ้าสิดีขนาดใด บ่ได้มีปัญหาหยังกับไผก็ตาม มันคือเก่าครับ เพราะฉะนั้นอย่าสิคิดว่าคนจั่งซี้บ่ครับ เขาสิบ่มีอคตินำ เพราะว่ามันปัญหาเกิด เขามองว่าบอสผู้หญิงเป็นผู้สร้างปัญหา มันก็เลยไปจั่งซั้นนะครับ สิให้ภาพลักษณ์ดีขนาดใดก็ตามเด้อ แม่นสิใส่มิด ชุดมิดจ้ำคอคนก็ว่าคือเก่า เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องอยู่กับโลกโซเชียลให้มันได้ครับ ถ้ายังบ่อยากให้คนแสดงความคิดเห็นก็ปิดไปครับ บ่ต้องเว้า โพสต์มาซื่อๆ จั่งใดคนมันก็เว้าอยู่แล้วครับ ห้ามไว้ก็บ่ฟัง บาไว้ก็บ่ฟัง นั่นล่ะครับ นี่คือคนที่มองเห็นต่างครับ